วันนี้เรามาเรียนเรื่องของสมการพหุนามกำลังมากกว่าสองนะคะ กรณีที่กำลังมากกว่าสองเนี่ยมันก็จะมีทฤษฎีบทหลายๆตัวที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ ตัวแรกก็คือทฤษฎีบทหลักมูลของพีชคณิต เป็นยังไงก็คือว่าถ้า พี เอ็กซ์ มันเป็นพหุนามที่มันมีดีกรีมากกว่าศูนย์น่ะแล้วสมการ พี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์น่ะมันจะมีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนอย่างน้อยหนึ่งคำตอบ ทฤษฎีตัวที่สองที่ควรรู้จักนะคะ ก็คือว่าถ้า พี เอ็กซ์ เป็นพหุนามดีกรีที่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแล้วสมการ พี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เนี่ยจะมีคำตอบเท่ากับ n คำตอบ ในที่นี้เราจะนับคำตอบที่ซ้ำด้วย ก็คือในกรณีที่มันเป็นสมการพหุนามกำลังสองอย่างเงี้ยมันก็จะมีสองคำตอบ กำลังสามก็จะมีสามคำตอบกำลังสี่ก็จะมีสี่คำตอบในกรณีนี้เราเรานับคำตอบที่ซ้ำด้วย แล้วก็เวลาเราจะหาที่กำลังที่มันมากกว่าสองเนี่ย ทฤษฎีที่ขาดไม่ได้ก็คือทฤษฎีของตัวประกอบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปใช้ในการหารสังเคราะห์เนาะก็ทฤษฎีตัวประกอบบอกว่ายังไงก็คือบอกว่าถ้า พี เอ็กซ์ เป็นพหุนามที่มันมีดีกรีมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งจะได้พหุนาม พี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมี x ลบ c เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อ พี ซี คือเอา c เข้าไปแทนค่าในพหุนามแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะได้เท่ากับศูนย์อันนี้เป็นเนื้อหาม สี่ ที่เลยที่เคยเรียนกันผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือทฤษฎีตัวประกอบจำนวนตรรกยะก็คือว่าถ้ากำหนด พี เอ็กซ์ เป็นพหุนามนะคะอยู่ในรูปของ a x กำลัง n บวกกับ a n ลบหนึ่งคูณกับ x กำลัง n ลบหนึ่งบวกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง a หนึ่ง x แล้วก็ a ศูนย์นะคะโดยที่ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็ a n พวกเนี้ย a n a n ลบหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะคะซึ่ง a n ไม่เท่ากับศูนย์เราจะได้ว่าถ้า x ลบ k ส่วน m เป็นตัวประกอบของพหุนาม พี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย m กับ n เอ้ย m m กับ k ตรงเนี้ยเป็นจำนวนเต็ม m ไม่เท่ากับศูนย์ก็คือตัวข้างล่างต้องไม่เท่ากับศูนย์หอรมอของ m แล้วก็ k เท่ากับหนึ่งก็คือตรงนี้พูดง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว m m ตัวนี้จะเป็นตัวที่หาร an ลงตัวก็คือตรงนี้จะต้องหารตัวหน้าตรงนี้ลงตัว แล้ว k ตัวนี้จะต้องหาร a ศูนย์ลงตัวก็คือ k ต้องหารตัวสุดท้ายลงตัว เราก็จะได้ว่า x ลบ k ส่วน m เป็นตัวประกอบหนึ่งของพหุนาม px นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาไปใช้ยังไง ยกตัวอย่าง ข้อแรกบอกว่าจงหาเศษจากการหาร px ด้วย x ลบ c อันนี้มันใช้ทฤษฎีอ่าอะไรนะ อันนี้ค่ะ ตัวประกอบนะคะ ตัวเนี้ย เห็นไหมตัวเนี้ยนะคะ ซึ่งเวลาเราจะหาเศษจากการหารเนี่ย เราก็เอาอะไรเข้ามาแทน เศษที่ได้อะพอหนูเอาตรงนี้เข้ามาแทนเนี่ย เศษตัวที่เหลือผลลัพธ์ที่ได้มันคือเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าเศษมันเป็นศูนย์แสดงว่ามันก็หารลงตัว อันนี้เราก็จะใช้ถามก่อนว่าตัวนี้ c เท่ากับเท่าไหร่ c เนี่ยมันเท่ากับลบหนึ่งถูกไหม เพราะว่าหนูต้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของ x ลบ c อันนี้มันเป็น x บวกหนึ่งข้อหนึ่งนะ หนูก็ต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของ x ลบกับลบหนึ่งอ่ะถัดไปเขาให้หาเศษจากการหาร ครูก็จะใช้ลบหนึ่งแทนเข้าไป ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังสามบวกลบหนึ่งกำลังสองลบแปดคูณกับลบหนึ่งแล้วก็ลบสิบสองนะคะ แทนค่าเข้าไป อันนี้ได้ลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดลบสิบสองอ่ะผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับลบสี่ดังนั้นเราก็จะได้ว่า เศษจากการหาร px ด้วยอะไรคะ ด้วย x บวกหนึ่งเนี่ย ก็คือลบสี่นั่นเอง ถัดไปข้อที่สองบอกว่า px เท่ากับสามกับ x กำลังสามบวก ห้า x กำลังสองบวก ห้า x แล้วก็ลบสามนะคะ หารด้วย x บวกสามให้หาว่าเศษที่ได้คือเท่าไหร่ อันนี้ต้องมาดูก่อนว่า c คืออะไร ทุกครั้งมันต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของ x ลบใช่ไหม ตอนนี้เป็นบวกสามแสดงว่า c ของเราคือลบสามนะคะ ครูก็จะใช้ลบสามแทนเข้าไปใน px ก็จะเป็นลบสามกำลังสาม บวกห้าคูณกับลบสามกำลังสอง บวกกับห้าคูณกับลบสามแล้วก็ลบสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้แทนเข้าไปได้ลบยี่สิบเจ็ด อันนี้เก้าห้าได้สี่สิบห้าใช่ป่ะ แล้วก็ลบสิบห้าแล้วก็ลบสามนะคะ ก็คิดเลขออกมาผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ พอมันได้ศูนย์อันนี้มันหมายความว่าอะไร หารกันและเศษศูนย์แสดงว่ามันคือการหารลงตัวใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า พี เอ็กซ์ เนี่ย หารด้วย x บวกสามเนี่ยลงตัว พูดง่ายๆอีก แบบหนึ่งนะก็คือว่า x บวกสามเนี่ยถือว่าเป็นตัวประกอบหนึ่ง เป็นตัวประกอบหนึ่งของ พี เอ็กซ์ นะคะ หรือตัวอย่างถัดไป บอกว่า จงหาผลหารแล้วก็เศษที่เกิดจากการหาร เวลาเราจะหาผลหารเวลาเราจะหารพหุนามเนี่ย วิธีหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือใช้วิธีการหารสังเคราะห์นะคะวิธีการหารสังเคราะห์ทำยังไงอันนี้ทบทวนเนื้อหาม สี่รัวๆไปเลยนะ วิธีการหารสังเคราะห์ก็คือเราก็จะเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x พวกเนี้ยมาเขียนใช่ไหมคะ ก็ดูตอนนี้สัมประสิทธิ์คืออะไรบ้างก็คือมันจะมีสาม เรียงพจน์ด้วยนะตั้งแต่ เรียงของสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่มากที่สุดไปหาน้อยที่สุดนะ ก็จะเป็นสามลบห้า x กำลังหนึ่งจะได้ลบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายได้สี่ ทีนี้เขาให้เอามาหารด้วย x ลบสองแสดงว่า x ลบสองเนี่ย c ของเราเท่ากับอะไร c เท่ากับสองถูกไหม เราจะต้องเอามาหารด้วย c นะคะ อันนี้ก็ดำเนินการอ่ะ c เท่ากับสองก็ใช้สองหาร ตัวแรกให้ใส่ศูนย์ไปก่อนใช่ไหมแล้วมาบวกกัน อ่ะแล้วก็จับสองกับสามมาคูณกันแล้วใส่ตรงนี้อันนี้คูณแล้วไปใส่ สอง สามได้หกแล้วบวกกันอีกก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง ทีนี้ก็เอามาคูณกันอีกค่ะเอาสองคูณหนึ่งอีกก็ได้เท่าไหร่ สองใช่ไหม บวกกันก็จะได้เท่ากับ r เท่าไหร่ลูก ได้หนึ่ง ใช่ไหมคะก็บวกกันอีกเออเอามาคูณกันอีกสอง หนึ่งก็ได้สองบวกกันอีกก็ได้หก นะคะซึ่งพอผลลัพธ์ได้ตรงนี้แล้วเนี่ย นักเรียนดูตัวข้างหน้าสามตัวเนี้ย มันคือผลลัพธ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายตรงนี้ค่ะ มันเรียกว่าเศษ อันนี้คือผลหารหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้ ดังนั้นโจทย์ถามผลหารใช่ไหมคะ ผลหารที่ได้คืออะไร ก็คือกำลังมันจะลดไปหนึ่ง ตอนนี้กำลังมันเป็นกำลังสามอยู่ใช่ไหม แต่ผลหารตรงนี้กำลังจะลดไปหนึ่ง ก็คือกำลังจะได้กำลังสอง ก็จะได้เป็น x กำลังสอง เอ้ย สาม x กำลังสองนะคะ สามข้างหน้าก็คือสัมประสิทธิ์ แล้วก็บวกกับ x แล้วก็บวกกับหนึ่ง เศษเท่าไหร่ ก็คือเศษหก อ่ะ ถัดไป พอทบทวนเนื้อหาที่จะเอาไปใช้ในการแก้สมการได้แล้วเนี่ย เรามาแก้สมการกันนะคะ อย่างข้อแรกบอกว่าจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้ ก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x บวกหนึ่ง อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันไม่สามารถใช้สูตรได้หรือไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ใช่ไหม เราก็ต้องใช้วิธีการหารสังเคราะห์นะคะ ก็มาดูกัน เวลาหารสังเคราะห์หนูเริ่มเลย เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนก่อน ไล่ไปดู x กำลังสาม สัมประสิทธิ์คือสอง ถ้า x กำลังสองไม่มีให้ใส่ศูนย์ สัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งก็ใส่ลบหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขเฉยๆใส่หนึ่ง โอเคนะ เรียงกันไป แล้วก็หาร หาตัวอะไรมาหาร ดูสิ เอาหนึ่งหารได้ไหม เอาตัวน้อยๆแทนเข้าไป ตัวที่มันจะหารลงตัวก็คือพอเอามาแทนค่าปุ๊บอะมันจะได้ศูนย์ใช่ไหม สมมติว่าหนูเอาหนึ่งแทนเข้าไปมันได้ไหมล่ะ ถ้าหนึ่งแทนมันก็จะได้เป็นสองลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ไหม ไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าหนึ่งใช้ไม่ได้ เราก็ลองแทนอีก ถ้าเอาสอง เอ้ย เอาลบหนึ่งแทนได้ไหม ถ้าลบหนึ่งแทนจะได้เป็นลบสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่ง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เป็นศูนย์พอดี แสดงว่าลบหนึ่งอ่ะใช้ได้ ก็เอาลบหนึ่งมาเป็นตัวหาร ตัวแรกใส่ศูนย์ แล้วก็บวกกันได้สองใช่ไหม แล้วก็จับคูณกัน ลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองบวกกันได้ลบสอง ต่อไปก็เอามาคูณกันอีกเนี่ย คูณ คูณแล้วใส่ คูณแล้วใส่นะคะ ก็จะได้เป็น อันนี้ได้เป็นสองบวกกันได้หนึ่ง ถูกไหมคะ ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่ง ผลลัพธ์ได้ศูนย์ อย่างเงี้ย ก็จะได้ ไอตัว ตัวด้านบนตัวนี้นะคะ พอเราทำเสร็จอะเราก็จะแยกได้เป็น x บวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับ สอง x กำลังสอง ลบ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ เข้าใจไหม คือตรงนี้เราต้องใส่ x ลบ c ตอนนี้ c ของเราเป็นลบหนึ่งนะคะ มันก็จึงกลายเป็น x ลบกับลบหนึ่งก็ได้เป็น x บวกหนึ่ง เครื่องหมายมันจะสลับกันนะ กับตัวนี้ กับตัวที่เอามาแยกเป็นตัวประกอบตรงนี้นะคะ ทีนี้ พอเราแยกตัวประกอบได้สองวงเล็บอย่างเงี้ย เราก็จะได้ x บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ หรือ สอง x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม ตรงนี้เราจะได้ x เท่ากับลบหนึ่ง ส่วนตัวหลังเนี่ยมันแยกตัวประกอบไม่ได้ มันแยกสองวงเล็บก็แยกไม่ได้ มันหาตัวอะไรก็ทำไม่ได้แล้ว เราก็ต้องเอามาใช้สูตร สูตรก็คือ x เท่ากับลบ b อะ แทนเข้าไปเลยนะ ลบ b บวกลบ square root อะไร b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ย สูตรเนี่ย หาร สอง เอ ก็แทนค่าเข้าไปค่ะ ลบ b b เป็นลบสอง ลบ b ก็ได้สอง บวกลบ square root b ครูแทนไปเลยนะได้สี่ใช่ไหม ลบสองกำลังสองได้สี่ ลบกับ สี่ a คือสอง c คือหนึ่ง หารด้วย สอง เอ สอง เอ ก็คือ สองคูณสองเป็นสี่ อ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสองบวกลบ square root อะไร root ลบสี่ส่วนด้วยสี่ใช่ไหมคะ พอ root ลบสี่อ่ะเราก็แทนเป็นจำนวนเชิงซ้อนเข้าไป ก็จะได้เป็นสองบวกลบ สอง i ส่วนสี่นะคะ ถ้าตัดทอนก็จะได้เท่ากับ หนึ่งบวกลบ i ส่วนด้วยสอง โจทย์ถามเซตคำตอบ เซตคำตอบตอบเป็นเซต ดังนั้น สรุป x คือเซตของอะไรบ้าง ใส่มา ตัวแรกคือลบหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง บวก i ส่วน สอง แล้วก็ หนึ่งลบ i ส่วนสอง นะคะ หรืออ่ะข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อนี้ให้หนูดูก่อน เราบางครั้งอะทุกข้อไม่จำเป็นต้องแบบเห็นโจทย์ปุ๊บมาหารสังเคราะห์หมดไม่จำเป็นนะคะ วิธีที่ง่ายกว่าหารสังเคราะห์ก็คือวิธีการจับกลุ่มแล้วก็ดึงตัวร่วม อย่างข้อสองเนี่ย ถ้าเราพิจารณาดูนะนักเรียน เราสามารถดึงตัวร่วมได้ลูก คือถ้าลงดึงตัวร่วมแล้วมันลงกันเป๊ะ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 อย่างเงี้ยให้ดึงตัวร่วมเพราะมันจะเร็วกว่า อย่างตัวเนี้ย ตัวร่วมที่ครูจะดึง ครูจะดึง ครูจะดึง x กำลังสามออกเนี่ยครูจะจับกลุ่มตัวนี้ ครูก็จะใช้ x กำลังสามดึงออกมา เพราะว่าถ้า x กำลังสามดึงปุ๊บอะมันจะได้เป็นตัวแบบตัวที่เหมือนกับตัวหลังเห็นไหม เราก็พิจารณาโจทย์เอาเวลาเราทำ มันก็จะได้เป็นสองคูณ x บวกหนึ่งใช่ไหมคะส่วนกลุ่มหลังเนี่ยครูดึงลบออกมา ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แล้วก็ดึงอีกรอบนึงดึงให้มันอยู่ในรูปของการคูณกันทั้งหมดเลย ดึงอีกรอบนึงก็คือจะเห็นว่าตัวหน้ากับตัวหลังตัวร่วมคือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งใช่ไหม อ่ะ แล้วตัวหลัง ตัวแรกเนี่ยมันจะเหลือ x กำลังสาม แล้วก็ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ พอเราแยกตัวประกอบอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ หรือ x กำลังสาม ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะตัวนี้เราจะได้ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง ตัวข้างหลังจะได้ x กำลังสามเท่ากับหนึ่ง x กำลังสามเท่ากับหนึ่งนักเรียน เวลาเราถอดรากที่เราก็ต้องหาหารากที่สามใช่ไหมในในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยรากที่สามก็ต้องมีสามค่า นะคะดังนั้นในที่นี้เนี่ยครูจะหา รากที่สามของหนึ่ง หนึ่งเนี่ยนักเรียนเวลาเราเอามาเขียนเป็นจำนวนเชิงขั้วเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ r ของหนึ่ง ก็เป็น r คูณ cos บวก i sin ใช่ไหมไปเรื่อยๆ r ของหนึ่งก็คือหนึ่ง cos หนึ่งเนี่ย คือมุมเท่าไหร่ คือมุมศูนย์องศา แล้วบวกด้วย i sin ศูนย์องศาใช่ไหม หลังจากนั้นให้เราไปหาระยะห่างของราก ในที่นี้เป็นรากที่สามระยะห่างของรากก็คือ สามร้อยหกสิบหารสามได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาระยะห่างของรากแล้วก็ไปหามาหา แซด ศูนย์ แซด ศูนย์ หาจากรากที่สามของหนึ่ง คูณกับคอสของ ศูนย์หารสามถูกไหมคะเพราะรากที่สามเอาสามมาหารมุม แล้วบวกด้วย i sin ศูนย์องศา ส่วนสาม ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งครูไม่เขียนแล้วนะ แล้วก็ศูนย์หารกันมันก็จะกลายเป็นคอสศูนย์บวก i sin ศูนย์อ่ะอันนี้คือได้ z ศูนย์ออกมา ได้ z ศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยรากที่สามเราต้องหา z อะไรบ้าง ต้องหา z ศูนย์ z หนึ่ง แล้วก็ z สอง ใช่ไหมคะต้องหาออกมาสามค่า จากนั้นตัวถัดไปเวลาจะหาเนี่ยให้เราบวกอะไรเข้าไปลูก ให้เราบวกระยะห่างของรากเข้าไป แสดงว่า แซด หนึ่ง ก็จะได้เป็นคอสของ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก i sin หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แซด สอง ก็เอาตัวที่ได้ด้านบนบวกกับระยะห่าง ก็คือบวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าไป ก็จะเป็นคอสของ สองร้อยสี่สิบ บวกกับ i sin สองร้อยสี่สิบ องศา นะคะ อ่ะ จากนั้น ถ้าเราแทนค่าได้ก็ให้แทนเข้าไป ตัวนี้ cos ศูนย์บวก i sin ศูนย์ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ถัดไป cos หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เวลาเราแตกมุมมันจะเป็นมุมอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบ ใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันคือมุมหกสิบที่อยู่ในควอดรันต์ที่สอง ซึ่งค่า cos เป็นลบใช่ไหม เราก็ใส่ลบ แล้ว cos หกสิบ มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองก็ใส่ ไซน์เป็นบวกก็รูทสามส่วนสอง i สองร้อยสี่สิบ ก็คืออะไรลูก สองร้อยสี่สิบ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับหกสิบ อันนี้มันคือมุมหกสิบที่อยู่ในควอดรันต์ที่สามใช่ไหม ควอดรันต์ที่สามค่า cos เป็นลบ ค่าไซน์ก็เป็นลบเช่นกัน อ่ะ ก็จะได้รากที่สามอ่ะถอดออกมาได้สามค่า ก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองบวกรูทสามส่วนสอง i แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองลบรูทสองรูทสามส่วนสอง i นะคะ แล้วก็มีคำตอบตัวนี้อีกหนึ่งคำตอบ ดังนั้นมาดูคำตอบกัน โจทย์ถามคำตอบของ x ใช่ไหมก็ตอบเซตของลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองบวกรูทสามส่วนสอง i แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองลบรูทสามส่วนสอง i นะคะ สังเกตดูนะลูกข้อที่สองเนี่ย มันกำลังสี่ใช่ไหมกำลังสี่ก็ต้องมีกี่คำตอบ สี่คำตอบ หรืออย่างข้อแรกอ่ะมันกำลังสามอ่ะมันก็จะมีสามคำตอบเห็นไหมก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้น อ่ะ มาดูต่อ ข้อที่สามข้อที่สี่แล้วก็ข้อที่ห้า สามข้อนี้ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน แล้วก็ส่งในคาบถัดไปนะคะ ดูว่าอย่างข้อที่สามเนี่ย เฮ้ย มันใช้วิธีการไหนได้ได้บ้าง ครูเคยบอกแล้วว่าถ้าตัวหน้ามันเป็นสองเท่าของตัวกลางเนี่ย ใช้แยกตัวประกอบได้นะคะ หรืออย่างข้อที่สี่ดูซิ อันนี้จะมานั่งหารสังเคราะห์หรือเปล่า หรืออาจจะจับกลุ่มแล้วดึงตัวร่วมได้ไหม ลองดูนะ หรือข้อที่ห้า ข้อที่ห้าดูว่ามันเราจะจัดกลุ่มแล้วดึงตัวร่วมได้หรือเปล่า ถ้าดึงไม่ได้เราค่อยไปใช้หารสังเคราะห์นะคะ เวลาดู ก็ประมาณนี้นะคะ